ทักทายตอนสายๆจ้า อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แดดดีแรงจ้ะ แดดอย่างจ้าเลยจ้ะมื้อนี้ ทักทายพี่น้องเฮาคือเก่าจ้า ส่งกำลังใจ บักพริกกำลังติดจ้ะพี่น้อง ถูกฝุ่นถูกปุ๋ยกำลังงาม มื้อนี้ปู่เพิ่นก็สิ อันนี้ ใส่น้ำปุ๋ยให้จ้ะ เพิ่มความงามอีก ให้ทางน้ำหยด เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้อยู่ นี่ล่ะจ้ะ สองคุ กำลังเดินท่อ เดินน้ำหยด มื้อนี้ก็สิได้มาดกม่วนน้อยๆนี่ล่ะจ้ะ ม่วนใหญ่ก็ได้อีกสองคู่ก็แล้ว